เคยเป็นนักมวยปล้ำเลยครับแต่ตอนนี้ครูพร,ะ,ระของเราเนี่ยมันเต็มซะแล้วว่ะสิให้ผมเป็นครูผู้ช่วยก็ได้ครับว่ายน้ำเป็นเบาผมไม่เคยคิดอยากเป็นครูพอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลยครูชื่อสังโรงเรียนนี้มีเด็กแค่4คนครับ แถมเรียนคนละชั้น,นจงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตฟรีเข้าใจไหมครับพอระหดมากไม่ใช่ชุดๆอดทนเว้ยสอนที่นี่ไม่เหนือยอย่างที่คิดครับแต่เหงาแล้วก็ทําให้ผมรู้จักกับใครคนหนึ่งวันแรกของการถูกเนรเทศโคตรเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจอืม เธอชื่แอนครับเป็นครูคนก่อนของที่นี่เธนี่ยเหละครูแอนไม่ใช่คนนี้ครูจีจี้แต่แขนนันเนี้ยของครูแอนหนูจำดาวได้กก็รู้สึวันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอนนี่ครูแอนเหรอครับกเมนว่า กอดรับรู้มันด้วยใจวงนยางไม่อาจมองเห็นมันด้วยตาแต่เราเรียนรู้มันด้วยใจคราไม่ทําใจพอครับครูแอนตอนนี้เข้าไปไหนแล้วล่ะครับครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเค้าที่ม่อนฟ้าผมรู้สึกเหมือน อกหัก <diz> ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา <Roth> ชีว <ua> ิตผมมีแ <at> ต <S Absolutely> ่เด็กๆโรงเรียนแล้วก็การคิดถึงรูแอน